และฉากนี้มอบหน้าที่ ให้กับน้องนุ่น เนตรชนกเพชรวิเชียร ตามไปด้วยน้องฟาง น้องดาวและน้องแนน
หญิงชาวเขา สาวชาวป่า เหมือนกลีบผักกลาง หอมหวน ดูเปล่งปลั่ง ดังเนื้อนวลเหมือนดอกลำดวน สะพรั่ง เมื่อเรือง รองผุดพองไปทั่ว ประดุจ ดังบัว ใบบาน ฉันขอบใจพี่ๆทั้งหมดเลยนะ ที่ทุกคนน่ะมาอยู่เป็นเพื่อนของฉันเป็นจวันว่าแต่พวกพี่น่ะเห็นพี่แมวบ้างหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่แมวไปไหนก็ไม่รู้
ใช่ตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่เห็นเลย
ไม่รู้งานไม่รู้การเลยทิ้งน้องทิ้งเต้า
เอออย่างนี้ต้องไล่ออกจากบ้าน
เออ ใช่ไล่ออกไปเลย
เออ ใช่
จะจะไล่
อ้าว
จะไล่ใครออก ไล่พี่แมวละออก
พี่แมว
อ้าวทิ้งน้องทิ้งเต้าเนี่ย
เออ
แล้วไล่ละพี่จะไปอยู่ไหนเล่า ไปอยู่ที่ไหนก็ไปเถอะอ่ะ
เออเรื่องของแกเลย
งั้นอยู่ที่นี่ก็ได้
พี่นี่นะไม่เคยอยู่บ้านเลยนะ
อ้าว ว่ายังไงล่ะน้องแหมโอ้ยดูสิ
พี่มี
เบญจวรรณโตเป็นสาวสวยจังเลยยิ่งโตยิ่งสวยอ่ะ
เอาไม่ได้หรอก
ก็พี่เลี้ยงไว้
สวยกันทุกคนเลย
จ้าฉันน่ะมีเรื่องแต่ว่าเดี๋ยวรอพ่อมาก่อนนะจะได้เล่าทีเดียวเลย
ฮะ ช้ายืดยาดแกยิ่งแก่ยิ่งช้า
อ้าวก็คนแก่จะให้เดินไวได้ไง
ไปลูกเต้ารออยู่หิวข้าวหิวปลาบ้างก็ไม่รู้
เออ ไปไปไป
เดี๋ยวรอพ่อมาก่อน
เล่าให้พี่ฟังได้ไหมเล่าไหม
เดี๋ยวก่อนสิรอพ่อก่อน
เล่าลง รอก็โอ้โห
เบญจวรรณลูก
อ้าว
จ้า
สวัสดีจ้าลุง
สวัสดีจ้ะลูกสวัสดี
มาอีกแล้ว
ไหว้ทำไมล่ะน่ะ นี่จ้ะพ่อ
เอา เออเออลืมขอโทษลูก
ลุง
เดี๋ยวก่อนสิจ้าพ่อ
เออ
ลุงจ๋า แหม
ฮะ
ลืมหรือยังนะถามทุกวันเลยเนี่ย
ถามอะไรอีกล่ะ
อย่าเสียงดังไปนะลุง
เอาอีกแล้วเออ
เดี๋ยวอะไรของพี่เนี่ยพี่แมว
ฮะ
มีระเบิดไหม
เฮ้ย อีแมว
อะไรอ่ะ
ขายถามมั่วซั่วและถามถูกคนด้วย
ทำไมล่ะพี่
พวกไอ้นี่ไม่ทิ้งหรอกระเบิดอะ
แล้วก็ทิ้งอะไร
รถถัง
โน่
ปุ๊บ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 
ไปลูก
ทิ้งรถถังเลยไง
พ่อจ๋า
ไปนู่น
ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
รู้แล้ว
ไปกูเหม็น
พ่อมาพอดีเลย
ล้าง
เออ
เบญจวรรณน่ะมีเรื่องอยากจะเล่าให้พ่อฟังจ้า
เรื่องอะไรลูก
คือว่าเมื่อคืนนี้น่ะเบญจวรรณน่ะฝัน
อืม
ฝันว่าเบญจวรรณน่ะแต่งตัวสวยมากๆเลยนะจ๊ะพ่อ
อืม
และเบญจวรรณน่ะก็อยู่ภายในเมืองด้วย
อุ้ยสวยเลย
อืม
มีนางสนมน่ะคอยรับใช้เต็มไปหมดเลยจ้า
โอ้ โอ้ย
เหรอ
จริงเหรอน้อง
จริงพี่แต่งตัวสวยมากเลยนะ
วาสนาดี
จริงๆนะจ๊ะพ่อ
เออ เบญจวรรณ
หมายความว่ายังไงล่ะพ่อ
จ้า
เองน่ะกินมากก็ฝันมาก อย่าไปคิดมากลูกแต่ฝันนี่อย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าดี
เฮ้ย
สักวันหนึ่งเองอาจจะเหมือนในฝันเองก็ได้นะ
จริงเหรอ
จริงเหรอจ๊ะพ่อ
แล้วทำนายฝันฉันได้ไหมลุง
เองฝันว่าอะไรล่ะ
ก็เมื่อคืนนอนนะเนี่ยฝัน
ฝันว่า
ฝันว่าตูดชะโงกหน้าต่าง
เหรอ
เออแล้วฉันไปดูหนังสือทำนายฝันนะเขาบอกว่า ดวงจะได้ผัวเป็นตัวเป็นตน
โอ้โห
อ้าวทุกวันนี้มึงไม่มีเป็นตัวเป็นตนเหรอเนี่ย
เออ
อีงามใจมึงไม่ต้องหวังแล้ว
กูยัง
ไอ้เรื่องนี้
กูไม่มี
ลุงนาทายให้เองไม่ถูกหรอก
ทำไมอ่ะ
มันแล้วแต่วาสนาของเอง
จริงเหรอ
เออ
อืม
อยู่ที่ว่าจะเลือกใคร
ได้เองเองอาจจะได้กับลุงก็เป็นได้
แต่ก็
เฮ้ยหมอ
เฮ้ยบ้าไง
เดี๋ยว
พี่น้องกัน
ลามปามเออเบญจวรรณ
จ้ะพ่อ
วันนี้นะพ่อตั้งใจแล้วเพราะว่าเองนะก็เริ่มโตเป็นสาวกันหมด บ้านตามบ้านนอกแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะกับเอง
เออ
พ่อกะว่าจะไปกับไอ้หม้อจะเดินทางเข้าไปในเมืองหลวงไปหาเช่าบ้านสักหลังหนึ่งให้มัน
ดีกว่า
เหมาะกับการที่พวกเองต้องมาอยู่แบบนี้
เออ
จริงเหรอเจ้าพ่อ
จริง
เราทั้งหมดเนี่ยจะได้ไปอยู่ในเมืองจริงๆเหรอจ๊ะ
โอ้โห พ่อเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วลูก เอางี้นะเดี๋ยวพ่อจะไปกับไอ้หม้อ
เออเดี๋ยวไปด้วยกัน
ไปนานหรือเปล่าจ๊ะ
เองกับพ่อแล้วก็
ลุง
ทั้งหมดเนี่ยรอพ่ออยู่ที่บ้านนะ
จ้าพ่อ จ้า ฝากดูแลด้วยนะ
อย่าออกไปไหนนะ
พ่อไม่ต้องห่วง
เออมึงไอ้แมวดูน้องด้วย
ไม่ต้องห่วงแกโกนหนวดบ้างนะ
รู้แล้ว
ไป
หนวดเต็มเลยนะ
แมวฝากดูน้องด้วยนะลูก
โชคดีนะจ๊ะพ่อ
จ้า
เดี๋ยวเจอกัน
ไป หม้อ
เออ
โชคดีจ้า
เข้าเมืองหลวง
ไป
หาบ้านหลังเล็กๆสักหลังนึงให้มันเหมาะกับลูกกู
รู้รู้ไปตลอด
เองรู้แน่ใช่ไหม
เออเองตามผมมาเถอะลุง
เออไปเว้ย